ต่อด้วย
คนถามเลยนะ
ทำไมอ่ะ
ฟังพระเทศน์
มึงแช่งเราให้ตายปะเนี่ย
ไม่ได้เป็นการแช่งนะท่านอาจารย์มัน
มีพระครู
เขาต้องถามว่า
เป็น
นั่งอยู่ตรงโน้นเป็นประธาน
ขอโทษนะคะท่าน ท่านมีประกันสุขภาพไหมคะ
อืม
อย่างนั้นเขาน่าฟังหน่อย
ข้างหน้าโบสถ์
ครับ
ท่านมีประกันชีวิตไหมโอ้โหแสดงว่าหมอต้องเอาเราตายแน่เลยงานนี้
อันนี้เป็นวิหารหลวงพ่อดำนะคะ เราไปดูข้างหน้ากัน
ก็เขาบอกว่าถ้ามีศีลห้าเนี่ยก็เหมือนกับมีประกันเหมือนกัน
ว่าไหว้ได้หรือเปล่า
ครับ
นะถ้าข้อที่หนึ่งเนี่ยเหมือนมีประกันอะไรท่านอาจารย์
หลวงพ่อดำ
เขาบอกว่าคนเราทุกคนถ้าเผื่อว่ามีศีลข้อที่หนึ่งนั้นเขาเรียกว่ามีประกันชีวิตนะ
หลวงพ่อดำ
อ๋อเป็นประกันชีวิต
เป็นประกันชีวิตครับ
กลางคืนสวยมาก
ครับยังไงยังไง
ก็ข้อที่หนึ่งเนี่ยถ้าเราไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกว่าคนนั้นจะเป็นผู้ที่มีอายุยืน
แต่ไม่ให้โยมขึ้นไป ให้แต่พระขึ้นไป ทำซุ้มประตูสวย มาฟ
อ๋อั
งพระเทศน์ดีกว่า
นี่แหละครับประกันชีวิต
ครับ
เยอะมาก
จริงๆนะอันนี้ไม่ได้เอาอุปมาอุปไมยนะโยมไปเปิดตำราดูได้เลยว่าข้อที่หนึ่งนั้นศีลข้อที่หนึ่งไม่เบียดเบียนสัตว์ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เล็กสัตว์น้อย ยิ่งเราไม่เบียดเบียนสัตว์เท่าไหร่ให้ถึงแก่ความตายเราจะมีอายุยืนเท่านั้น
ครับ
ไปดูคนเฒ่าคนแก่นะไม่เคยเบียดเบียนสัตว์ซึ่งกันและกันเลย
อืม
เราจะจักว่าสัตว์เหล่านั้นทำมาด้วยความสุจริตทำมาด้วยความเจตนาดีในการที่จะทำมาเป็นอาหารการกินเหล่านั้น
พุทธศาสนิกชนมาอย่างล้นหลามนะคะ
งั้นแสดงว่าถ้าหากว่าเราทุกท่านทุกคนมีศีลข้อที่หนึ่งเหมือนกันหมดทุกท่านทุกคนแสดงว่าเราเนี่ยมีประกันชีวิตแล้วว่า
เพราะว่า วัดนี้เป็นวัดที่ ผู้คนศรัทธามาก ดูจากที่นั่งนะคะ
ถูกต้องครับมีประกัน
ไม่มีใครมา
เต็มไปหมด
ชีวิต
ทำร้ายทำลายเราได้แน่นอน
เลย
ครับ
เพราะทุกคนต่างก็มีศีลข้อที่หนึ่งเหมือนกันหมด
ถูกต้องครับ
อ่ะแล้วถ้าเป็นข้อที่สองล่ะ
ข้อที่สองว่าด้วยอะไร
ข้อที่สองนี่ก็ ห้ามลักทรัพย์ อทินนาทาน
ครับ
ครับ
ชัดเจนนะอาจารย์
ยังไงยังไง
ข้อนี้เขาบอกว่าถ้าเผื่อว่าเราละในส่วนของการข้อที่สองนั้นหลักประกันที่สุดก็คือประกันทรัพย์
อ๋อมีหลักประกันทรัพย์สิน
ครับประกันทรัพย์สินของเรา
ก็คือทรัพย์ของเราเนี่ยจะไม่สูญหาย
เอาง่ายๆท่านอาจารย์ ง่ายๆเลยชัดเจนเลยอันนี้ก็เหมือนกัน
อืม
ฟังพระเทศน์นะคะ
ถ้าเราไม่ไปขโมยของใคร ใครจะมาขโมยของเรา
ครับ
ถ้าเราไม่ได้อยากได้ของคนอื่น ใครจะมาทวงของเราคืน
ครับ
เนี่ยแหละถ้าเราไปเอาเขามาเราก็ต้องไปเขาก็ต้องมาทวงของเราแจ้งโรงพักแจ้งตำรวจ
อืม
มาทำให้เราเดือดร้อนทำใจถ้าเผื่อไม่มีใครมายุ่งของเรา
อ๋อ
นะครับ
แสดงว่าข้อที่สองนี่เป็นประกันทรัพย์สิน
ประกันทรัพย์ครับ
อ่ะแล้วข้อที่สามล่ะ
ข้อที่สามนี่ง่ายมาก
ยังไงสิ
จะโยง
มันว่าอะไร
ข้อที่สามก็กาเมสุวิชาจรา
สายสิญจน์มา เหมือนทำพิธีพันยักษ์
การไม่
การไม่
ประ
ประพฤติ
ประพฤติผิด
จำปี
ในกาม
ในกาม
มีท้องฟ้าเป็นหลังคา
การไม่หลอกลู่นอกทาง
อ๋ออันนี้สำคัญมาก
อากาศตอนนี้เย็นสบายค่ะ
ไม่เล่นชู้
อาจารย์
อากาศไม่ร้อนเท่า
ครับ
ครับ
ไหร่
มันสำคัญมาก
กำลัง
ยังไง
เพราะว่า
เย็น
ยังไง
มันเป็นกิเลสตัณหาของคนเราทุกคน
สบาย
อืม
นะครับ ใครก็ตามที่ว่าลดละในส่วนของกามคุณเหล่านี้ได้ท่านอาจารย์ครับ
ครับ
เขาบอกว่าจะมีหลักประกันก็คือ